Hi สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้มิกกี้เสรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะเป็นรถที่ทำการเคลือบแก้วนะในสเต็ปเมกาเซรามิกโปรนะภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารและล้อแม็กรวมถึงคันนี้ติดฟิล์มใสกันร้อน V-Cool นะครับซีรีส์ VK55 ด้วยนะครับใช้เวลาในการทำประมาณ 2 วันนี่โคตรไวนะบอกได้เลยว่าค่อนข้างไวเพราะว่ามีการนัดมีการจองกันก่อนล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นการเคลือบแก้วหรือติดฟิล์มนะครับสำหรับคันนี้นะครับยากหน่อยตรงที่ว่าในเรื่องของสีนะฮะเป็นสีพิเศษจริงๆสำหรับสีแดงนะครับใครที่ไม่เคยเจอจะไม่รู้นะครับว่าสีแดงของนิสสันนะครับจะดีขนาดนี้นะฮะเพราะว่าเวลาในการเตรียมผิวจะค่อนข้างต้องระวัง เพราะสีมีความนิ่มพิเศษนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเตรียมผิวเนี่ยจะต้องใช้เครื่องมือแล้วก็ในการขัดในการเช็ดที่ค่อนข้างระวัง แต่หลังจากนี้นะครับหลังจากที่เราเคลือบแก้วเข้าไปแล้วเนี่ยสีตัวนี้จะมีความแข็งแรงขึ้นในระดับโมเลกุลทำให้ดูแลรักษาต่อไปง่ายขึ้นนะครับ กับโปรแกรมนี้นะครับใช้เวลาในการทำปกตินะครับอยู่ที่ประมาณ 2 วันนะครับ แต่ว่าคันนี้ใช้เวลา ค่อนข้างกระชับนะครับเพราะว่าทำอยู่คันนี้คันเดียวเลยบอกเลยว่า สีนี้ค่อนข้างยาก สีนี้สีดำของนิสสันนะครับ อันนี้บอกเลยว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้าอยากได้งานสวยๆดีๆอย่างนี้นะครับ ต้องล็อกคิวต้องจองคิวกันก่อน เราจะได้เตรียมคนเตรียมงานกันให้ทันนะสำหรับคันนี้จะบอกว่าสวยงามจริง ๆ สีแดงของรถนิสสันนะฮะเป็นสีที่แดงสะใจมากๆ ไม่มีเมทัลลิกอยู่ในสีเลยนะครับ การโชว์ในช่วงโพเพอย่างนี้จะได้เห็นได้ว่านะครับ ตัวรถนะมีน้ำยาตัวไหนตกค้างไหมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดริ้วรอยจากการใช้งานก็สบายใจได้ เพราะว่ามีเรานะฮะการซื้อเคลือบแก้วไว้นะครับทำให้รู้ว่าเราซื้อประกันความงามกับร้านนั้นๆไว้ กับเรานะครับ RPM Auto Detailing เราจะดูแลรถของท่านอย่างดีที่สุดเหมือนรถของเราเอง วันนี้มิกกี้เตรถสวยขอลารับชมไปก่อน สวัสดี